วันนี้ก็จะพามาดูผลิตภัณฑ์จากเชือกป่านมหัศจรรย์บ้านพี่ชวีสังวรรณะนะคะ ที่อยู่บ้านดอนตะเคียนตำบลยุงทลายค่ะ พี่ตุ้มคะแล้วไอเนี่ยคือทำเป็นอาชีพเสริมอยู่เรื่อยๆหรือว่ายังไงคะ
เป็นอาชีพเสริมค่ะเวลาว่าง
มีคนสั่งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วนี่เราก็ได้ออกตำงานของ หน่วยเคลื่อนที่อำเภออะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ออก เป็นงานของสตรีแม่บ้านอะไรเงี้ยเวลาเขามี
แล้ว อ๋อขึ้นไป
มาอะไรเงี้ยเราก็ไปวางให้
เอาผลิตภัณฑ์ไปโชว์ทำค่ายไม่ทันเลยค่ะ แล้วอย่างโครงอย่างเงี้ย เราก็ไป ผลิตภัณฑ์ในต้นทุนอย่างเงี้ยค่ะมันได้กำไรบ้างไหมคะพี่
อันนี้ก็100แล้วก็เชือกก็ประมาณอีก100
ก็ถือได้กำไรเป็นครึ่งนะคะค่าฝีมือนะคะ อย่างเนี้ย อันนี้เขาเรียกลายอะไรคะพี่
ลายองุ่น
อะไรเนี่ย ลายมันตัดกันสวยดีนะคะเอาและอย่างแต่ละลายเงี้ยเราก็มาต่อยอดพัฒนา เองใช่ไหมคะจากที่เราเคยเรียนมาหนึ่งลายใช่ไหมคะเราก็มาพัฒนาต่อยอดคิดลายของเราไปเรื่อยๆ
จ้ะ